แกงกะหรี่มันเป็นของแขกนะเป็นครั้งแรกที่เราจะต้องใส่ขิงสับเข้าไปในนี้นี่ท่านผู้ชมมันจะเห็นนะว่ามันขาวๆอย่างเงี้ยนั่นเขาเรียกว่าเซียใช่ไหมเซียให้มันขาว รสชาติดีมากน่ากินเนาะเสร็จแล้ว
ไวไวปรุงสำเร็จ
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ก็มีคุณลูกเพจเหมือนกันครับที่บอกว่าผมโพสต์อินสตาแกรมเกี่ยวกับเรื่อง แกงกะหรี่ไก่ที่มันไม่หวาน แล้วที่มันอร่อยเขาก็เลยอยากให้ผมทำให้ดู ผมก็เลยจะต้องทำให้ดูว่า มันเป็นยังไงนะ แกงกะหรี่ไก่เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยเครื่องแกงนี่เราซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้ของดีก็ใช้ของนิตยาซะนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยสมัยนี้เราไม่ใช้กะทิสดแล้วเราใช้กะทิ UHT แล้ววิธีการผัดเครื่องแกงเนี่ยไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนแล้วนะไม่เอาหัวกะทิ มาต้มให้มันแตกมันแล้วถึงจะใส่เครื่องแกงเข้าไปผัดเพื่อเพิ่มความร้อนเพราะว่าน้ำมันมันออกมามันก็อมความร้อนได้ก็ได้ผัดเครื่องแกงได้แต่ตอนนี้กะทิเนี่ยมันไม่แตกมันท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องทำแบบนี้เอานะ สิ่งแรกต้องเอาน้ำมันใส่เข้าไปเพราะว่าแทนน้ำมันของหัวกะทิ หม้อนี้อีกแล้วของดี หม้อ SGO แพงหน่อยแต่ใช้ไปได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นความร้อนเนี่ยมันก็จะกระจายไปทั่ว ไม่ใช่อยู่จุดเดียวเหมือนหม้อไทยสมัยโบราณนะแล้วก็ไหม้ง่ายที่สุดนะครับอันนี้จะไม่ไหม้ใส่เครื่องแกงเข้าไปเนี่ยน้ำมันยังไม่ร้อนท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยผมทำไงอ่ะผมผัดไม่ได้ ผมก็เลยต้องเอาหัวกะทิใส่เข้าไปนิดหนึ่ง สิ่งที่ผมจะทำก็คือ จะละเลงครับ ละเลงเครื่องแกงท่านผู้ชมก็ผัดไปนี่ผมหรี่ไฟให้อ่อนมากเลยต้องใช้ไฟอ่อนนะไม่งั้นเครื่องแกงผัดไปผัดมาจะไหม้แล้วก็จะขมนะ ต้องผัดจนกระทั่งเครื่องแกงสุกรู้ได้ยังไงว่ามันสุกสีมันจะเปลี่ยนครับมันจะเข้มขึ้นโอเค ผมก็จะผัดไปเรื่อยๆแกงกะหรี่เนี่ยมันเป็นของแขกนะเพราะฉะนั้นเป็นครั้งแรกที่เราจะต้องใส่ขิงสับเข้าไปในนี้นิดหนึ่งแล้วมันถึงจะหอมแล้วมันถึงจะอร่อยผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเครื่องแกงมันสุกไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะแต่ว่าต้องมีน้ำมันพอที่จะเห็นนะตรงปลายๆเนี่ยตรงนี้เห็นไหมนะมันจะปุบปับปุบปับปุบปับเหมือนกับน้ำมันน่ะเหมือนกับทอดแต่ว่าผัดแบบไฟอ่อนๆนะครับพอได้เช่นนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องใส่ ก็คือโปรตีนนี่ก็คือเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะครับเราก็เหมือนทำสตูท่านผู้ชมนี่แล้วท่านผู้ชมคั่วมันขูดก้นให้หมดความจริงแล้วใส่น้ำมันอีกหน่อยก็ได้ แต่ต้องเซียชิ้นของไก่ให้สุกมันได้อมความชุ่มชื้นไว้ในชิ้นของไก่มิฉะนั้นชิ้นไก่ก็จะเหมือนแห้งเวลาโดนน้ำกะทิเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับความชุ่มชื้นก็ออกไปหมดเลยนี่ท่านผู้ชมมันจะเห็นแล้วว่ามันขาวๆอย่างเงี้ยนั่นเขาเรียกว่าเซีย ทำไมเซียให้มันขาว ให้มันปิดรูขนนะตอนนี้เราก็ใส่กะทิเข้าไปเลย แล้วท่านผู้ชมขูดก้นหม้อให้หมดเพราะว่ามันยังมีตะกอนของเครื่องแกงอยู่ในนั้นก็ขูดเลยครับขูดให้หมดขูดให้ทั่วจนกระทั่งมันเข้าไปลอยในกะทิ สีสวยมากเลยนะเนี่ยดูดิตอนนี้ผมเร่งไฟ สูงสุดเลยนะ รอแป๊บหนึ่งเห็นไหมสีสวยและ มันต้องมีน้ำมันเป็นแบบว่าดวงเล็กๆๆๆๆข้างบนไม่ใช่เป็นแพรนะเนี่ยน้ำมันก็เป็นดวงเล็กๆใช้ได้เลยครับรอ ให้มันเดือดก่อน นี่นะครับท่านผู้ชมครับหอม กับมันเนี่ย เรานึ่งไว้แล้วจะหวานอันนี้ จะเหมือนกินกับข้าวมัน เราใส่ที่หลังเลยแล้วก็อย่าลืมนะยังไงก็ตามรายการของเรานี่ท่านผู้ชมทาง YouTube ของเราเนี่ยก็คือ chefmcdang Channel นะครับแล้วท่านผู้ชมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe คือ Follow ผมนะติดตามผมก็แล้วกันและจะช่วยผมได้มากเลยคนได้มีคนตามผมเยอะๆผมได้ให้ความรู้กับทุกคนนะครับพอมันเริ่มเดือด รสชาติดีมากใช้ได้เลย แต่มันต้องมีหวานนิดเดียวนะผมก็จะหรี่ไฟลงนิดนึงนะครับใส่ความหวานเข้าไปไม่ใช่หวานแบบไม่หวานเท่าแกงเขียวหวานด้วยซ้ำไปนะครับแกงเขียวหวานก็ต้องมีแบบว่ารู้ว่ามันหวานนิดหน่อยเท่านั้นเองอันนี้หวานใส่เข้าไปเพื่อชูรส พอแล้ว ไม่ต้องใส่อีกแล้วผมใส่เข้าไปนิดเดียวอ่ะ ไม่ถึง1ช้อนชาพริกไทยขาวใส่เข้าไปหน่อยนึงนะครับเกลือก็ไม่ต้องใส่เดี๋ยวผมต้องใส่น้ำปลานิดนึงนะครับทิพรส อร่อยละ ตอนนี้เหรอเอานี่ใส่เข้าไป แล้วทำให้มันร้อนแล้วเดือดอีกครั้งหนึ่งยิ่งต้มไปนานเท่าไหร่หอมก็จะทำให้มันหวานแบบธรรมชาติมันก็จะแบบแยกก็จะทำให้น้ำซอสเนี่ยข้นขึ้นอีกข้นขึ้นอีกเป็นแกงกะหรี่แบบที่มันควรจะเป็นอ่ะ ใช่ ใช่เลยพอเดือดแล้วนะครับผมก็เอา พริกแดงใส่เข้าไปได้มีสีสวยเอาละพระเอกเส้นหมี่ญี่ปุ่นเนี่ยครับเอาเส้นหมี่มาไว้ข้างหนึ่งตรงนี้เนาะ น่ากินเนาะเสร็จแล้วแกงกะหรี่ไก่ ความจริงทำไม่ยากนะ อย่าใส่น้ำตาลเยอะ แล้วอย่าลืมขิง แล้วถ้าอยากให้มันข้นกว่านี้ก็ใช้หัวกะทิมากกว่าหางกะทินะครับแค่นั้นเองนะ เมื่อก่อนเนี้ยเขาเรียกว่า dirty rice แปลว่า <laughs> ข้าวสกปรกทำง่ายมากปั่นเลย เนี่ยเขาเรียกว่า dirty rice ต้องเป็นขาวๆเทาๆอย่างนี้นะครับ